รถรุ่นนี้เข้ามาแล้วค่ะลูกค้าจ๋าใครๆหลายคนก็ตามหานะคะ Civic FB นั่นเองนะคะคันนี้นะเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นหรือครองใจทุกช่วงอายุทุกสมัยจริงๆนะคะกับเจ้า Honda Civic เครื่องยนต์ 1,800 cc เกียร์ออโต้ปี 2014 คันนี้นั่นเองค่ะคันนี้นะคะน้องมันรูปแบบสีดำเท่ๆดุดันแบบนี้เลยนะคะโฉมข้างหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือไม่ต้องพูดอะไรมากเลยไม่พูดอะไรมากเพราะว่า Civic มันขายตัวของมันเองแบบนี้อยู่แล้วนั่นเองนะคะให้ดูล้อของเขาก็ เป็นแม็กลายแบบนี้ก็ดีไซน์สวยดีนะคะไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างอีกด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามันจะสวยหรูแค่ไหนนะ นี่พอเปิดมาข้างในนะคะก็เห็นว่าข้างนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วรอบคันนั่นเองนะคะชมพู่ขออนุญาตขึ้นรถก่อนเลยนี่คันนี้นะคะเป็นระบบ push start อีกด้วยนะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเลย นี่เลยนะคะพวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัย power multi function เนาะแอร์แบ็กคู่หน้านั่นเองนะคะ นี่เลยก็คือ เรือนไมล์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เรือนแสงด้วยแบบสีน้ำเงินตัดสีขาวนั่นเองนะคะแล้วก็คันนี้ก็วิทยุซีดีเล่นได้แบบนี้เลยเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะเบาะของเขาก็ยังเป็นเบาะหนังอีกด้วยเนาะง่ายในการทำความสะอาดมากๆเลยคันนี้ก็เป็นกุญแจ keyless ให้มาแบบนี้นั่นเองนะคะไปดูด้านท้าย ของเขากันดีกว่า ไปดูก่อนเลยนะคะนี่ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะแบบนี้นะคะแต่ว่าของเราอ่ะมีทั้งตัวไฟท้ายแปดเหลี่ยมก็มีนะ FD ก็มีนะคะใครสนใจแบบไหนบอกมาได้เลยนะคะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีห้องเก็บสัมภาระเขาก็คือจะกว้างๆแบบนี้เลยเนาะแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็อ่ะ ดูตรงนี้ต่อฝาถังน้ำมันนะคะเบนซินนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะขอดูหน่อยนะ ห้องเครื่องเขาเป็นยังไง นี่เลยสภาพห้องเครื่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะก็คือเดิมมีความเดิมทุกจุดจริงๆนะแล้วก็แผ่นกันความร้อนมีมาให้นะคะถ้าลูกค้าสนใจ Honda Civic คันนี้ค่ะปี 2014 คันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทซื้อแล้วก็จะพูดซื้อได้ทุกอาชีพใช้เงินจองจบรับรถเพียงแค่ 90 บาทลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับชมพู่ได้นั่นเองนะคะสนใจโทรหาชมพู่ได้ค่ะที่เบอร์ 082-050-3433 บริการเอารถไปส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ